เอาเลยครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้อยู่กับเกม Roblox นะครับผมอยู่ใน map Anime Fantasy นะครับผมนะครับคือแบบนี้เห็นข่าวว่าเป็นคนไทยสร้างใช่ไหมครับ พอเข้ามาแล้วว้าวมันว้าวมากครับผมไม่ใช่ว้าวนะครับผมเป็นวาวมาก <laughs> แสงนี่เต็มตาเลยแต่ก็ถือว่าสวยนะครับแล้วก็เฮ้ยนี่อะไรอะโค้ด
มันจ้าซะเหลือเกิน
ผมต้องใส่โค้ดที่ไหนดีอืมต้องเข้า Google แล้ว มีโค้ดอะไรบ้างนะ พูดนะเฮ้ยนี่โค้ดหนึ่งอัน ใส่เลยเอามาใส่เลยนะครับ ทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมใส่ไม่ได้ฮะเราไปเดินดู map กันดีกว่าครับ โอเคนี่อะไรอะสัมผัสตัวเหรออืมสุ่มตัวละครว่างั้นอันนี้เดี๋ยวลองกดดูดิ โอ้ คว่ำ อูซบ มึงเอามาจากเพี้ยอะไรลูซบเนี่ย งั้นมาดูอีกทีหนึ่งนะครับจะได้อะไร วับ จืบ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ตัวแล้ว ไหนดูดี อ๋อเป็นตัวเป็นตัวขอบเหลืองนะครับผมอยากได้ตัวขอบขอบลุงมากกว่าครับ โอเคฮะ กดใช้ยังไงเนี่ยนี่ไงใช่ป่าวะเออใช่ โอเคครับ เรา เรามีสองตัวนี้คือเราจะลงดันลงอะไรลงเล่น map ตรงไหนดีนะครับคือ map นี้ผมงงมากต้องเล่นตรงไหนดีแล้วกูจะลงที่ไหนดี <laughs> ตรงนี้ดีกว่านะครับทุกคนตรงนี้เหมือนจะลงได้ง่ายๆนะ เออ โอเคเรามาลงกันดีกว่าครับ อันนี้ อ่ะ เอาง่ายๆไปเลยฮะ เริ่มไปเลย โอเคครับ อุ้ยเสียงเสียงเสียงเฮ้ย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  ลิขสิทธิ์ปะเนี่ย ปิดเสียงเลย กูกลัวลิขสิทธิ์อย่างมากนะครับ โอเคไหนบ้านเราไหนคือฝั่งประตูฮะ นี่คือฝั่งประตูหรือเปล่า ใช่เปล่าวะ มันเกิดทางไหนอะ คน มันเกิดทางไหนก่อน ทางนี้โอเคโอเค อุซบมาก่อนเลยอะ โอเคครับผมลงอุซบไปแล้วกันฮะ อะไรเนี่ยทิปเหรอยัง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  โอ้โหอุซบกูโคตรกาก เฮ้ย อุซบกูกากจัง อัพเท่าไหร่ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ แม่อุซบโคตรกากเลยครับทุกคน แพ้แน่เลยนะครับ โอ้เล่นครั้งแรกก็แพ้แล้วสินะ อุซบเป็นกากเกินไป อ่า เซล เซลวะไม่เซลดีกว่าโอเคครับ คลิปไป โอเคครับสองร้อยอันนี้ก็วางไว้ตัวหนึ่งแล้วกันเผื่อยิงได้ปะโอเคฮะ นี่ทำไมเราไม่มาตรงนี้วะ เออ มันยิงไม่ได้ <laughs> ก็วางโคตรมั่วทุกคน โอเคฮะ ก็คือเรามันสู้ได้อยู่แล้วฮะแต่ผมวางผิดเมื่อกี้ครับ ผิดพลาดได้ไง ตรงนี้แล้วกันเอาเฮ้ยหลุดหมดเลยแพ้แน่เลย โอเค เราเริ่มมาตรงนี้แล้วกัน ผมคิดว่า ผม ตายแน่เลย โอเคครับตรงนี้ต้องใช้สี่ร้อยนะครับ อ่า skip หรอไม่เอาอะ โอเคครับงั้นเราเอาตัวนี้สักตัวหนึ่ง โอเค จะรอดอยู่นะฮะ
Okay.
เอาเฮ้ยไม่รอดเฉยอะไรวะ แม่ ซุปโคตรกากทุกคนฮะซุปโคตรกากเลย เอ่ออันนี้มัน เออได้อยู่เปล่าวะน่าจะได้อยู่มั้ง น่าจะเล่นได้อยู่แล้วมั้งนะโอเค อืม น่าจะได้อยู่นะครับสู้ได้อยู่ ขอได้เถอะนะโอเค ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย skip ไม่เอาไม่เอา ผม <laughs> เดี๋ยวไม่ไหวเดี๋ยวไม่ไหว ครับ โอเค ไปต่อเลยอะเก้าร้อย อัพไปเลยอุ้ยตันแล้วเหรอแค่นี้ตันแล้ว โอเค ครับอันนี้ก็ตันแล้วนะฮะ นี่ก็ตันแล้วอันนี้ก็ตันแล้วอุ้ยยังไม่ตันเอ้ยยังยังอันอันมันเซลล์นี่มันเซลล์อย่าหาทำอย่าหาทำ นี่เซลล์ไปนะฮะแต่ก็ไปวางข้างหน้านี้ดีกว่าครับ โอเค อุ้ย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  โอ้โหเราแพ้แน่นอนรอบนี้เราไม่มีตัวอะไรโหดๆเลยอะมีตัวอะไรแบบ โอ้เล่นยากอะ โอ้โหแพ้แน่เลย แพ้แน่เลย เออเอาตัวมาวางไว้ตรงนี้สักตัวแล้วกัน อ้าวซบช่วยหน่อยช่วยหน่อยรอบนี้ช่วยหน่อย สักตัวไป สวย ผมจะรอเซลล์ไปแล้วฮะ โอเค หายไปส่วนตัวนี้อัพไป น่าจะได้อยู่ โอเคได้พอได้พอได้พอได้นะมั้งนะ โอเคครับรอบนี้ เราสู้ได้แน่รอบนี้เราสู้ได้แน่ ได้แน่นอนเราได้แน่นอนรอบนี้ โอเคครับ ยังไก่อะทุกคน ตัวผมยังไก่เลย แต่อันนี้ได้อยู่ครับ นี่อันนี้ได้อยู่ อันนี้พันหนึ่ง โอเค auto skip ได้แล้วมา โอเค auto skip เลยฮะ ผมไม่กลัวอะไรแล้ว ไม่กลัวอะไรแล้วมาเลยมา ผมไม่หวาดเสียว ผมไม่กลัวฮะรอบนี้ อ่าตัวนี้ขายไปนะครับ แต่ผมคิดว่ารอดนะฮะบอสมาบอสมา ปิด auto skip ก่อน โอเคครับ บอสมาฮะบอสมา เฮ้ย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  โอเคครับได้อยู่ฮะ auto skip ไป อ่าพวกนี้ต้องอัพให้มันตันนะฮะโอ้ชนะแล้วทุกคนว้าวชนะแล้วเพื่อเท่าไหร่นะ อ๋อ เอาละครับทุกคนครับเห็นข้างล่างไหมครับ สี่ร้อย สิบเจนนะครับผมนะฮะก็คือผมใส่โค้ดไปได้อันหนึ่งนะครับโอเคเรามาสุ่มตัวละครดีกว่าครับ สิบอันเลยได้เปล่าไม่ได้ฮะอืม โอ้มีการเติมด้วยนะครับผม อ่าสุ่มแบบนี้ก็ดีนะครับสุ่มแบบนี้มันก็ดีเออสุ่มแบบนี้ดีกว่าปะ ผมได้ของดีนะครับมันเป็นตัวระดับ ลุงปะงั้นเปิดเลยเฮ้ย ได้อะไรได้อะไรได้อะไร อุ้ย ว้าวก็ได้อยู่นะฮะได้อยู่ได้อยู่โอเคสุ่มต่อครับสุ่มสุ่มต่อสุ่มต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโซโรนะครับผมนะฮะ โอเคมาอีกตัวหนึ่งขอลุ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 ง โอ้โห กูละเหนื่อยใจจริงๆเลย เฮ้ยตัวหนึ่งมามามาขอแรงหน่อยก็ได้ โอ้โหลูฟี่ ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยมาตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งฟ้า บ โอ้โห โอ้โหนี่ปวดไตปวดตับเลยอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง มาทอกมาทอก โอ้โหหนึ่งดาวนี่ครับผม เฮ้ยหมดยังมาอีกเอามาอีกเรื่อยๆครับ บึ้ม โอ้พระเจ้าเสียงฉันเปลี่ยนไปแล้วนะฉันขอตัวที่มันอยู่หน้ากระดานสักตัวหนึ่งได้ไหมน่ะ แม่เจ้า ฉันขอสักตัวได้ไหมเออ มันหมดแล้วงั้นเหรือ พระเจ้า ฉันนี่ดวงซวยจริงๆเลย เออ โอ้ยปะโถ ไม่อุซบเอาออกไปเลย อุซบมันเอาออกไปเลย เอาออก <laughs> เอาออกไป ตรงนี้มาครับ โอเค นะครับผมนะฮะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมนะครับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับผมจุ๊บบัว สวัสดี สวัสดีแล้ววะ ก็ลาก่อนครับจุ๊บจั่วจุ๊บมั่ว